วันนี้นะครับวันที่ 8 เนาะ เดือน
ธันวาค่ะ
ธันวาคม 2564 นะครับ อยู่ที่เทเลวิทเดอะวอล์กนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องถึง A12 ครับผมเชิญเลยครับ
วันนี้นะคะขอแนะนำนะคะ Samsung A12 ค่ะ เป็นสมาร์ทโฟนราคาประหยัดนะคะ จากแบรนด์ Samsung ค่ะ มาพร้อมสเปคที่ครบครันนะคะ กับกล้องหลังถึง 4 ตัวด้วยกันค่ะ ความละเอียดอยู่ที่ 48 ล้านเลย แล้วก็ไม่ว่าลูกค้าจะเก็บภาพเลนส์กว้าง หรือว่าถ่ายหน้าชัดหลังเบลอนะคะ หรือว่าเลนส์ซูมนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ครบในเครื่องเดียวเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีระบบความปลอดภัยให้นะคะ กับการสแกนลายนิ้วมือด้านข้างนะคะ ใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย และก็หน้าจอขนาดใหญ่ 6.5 นิ้วค่ะ ให้การรับชมหรือว่าเล่นเกมนะคะ เต็มตาอย่างแน่นอนค่ะ และมีในส่วนของราคาโปรโมชั่นส่วนลดค่ะ กับโปรโมชั่นลูกค้า AIS ด้วยนะคะ จากราคาปกติ 5,299 บาทวันนี้ เพียงลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่นะคะ เป็นเจ้าของ Samsung A12 รุ่นนี้ได้นะคะ ในราคาเพียง 1,799 บาทเท่านั้นเองค่ะ
ครับ